สวัสดีค่ะ ดิฉันธัญพรสุนทรวงศ์ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ VOA Thai กรุงวอชิงตัน รายการที่จะนำเสนอความรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษในแบบอเมริกันในชีวิตประจำวัน ที่จะมาพบกับคุณผู้ฟังทุกเช้าวันอาทิตย์ ในช่วงแรกนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเทศกาล Groundhog Day ในสหรัฐกันนะคะ เทศกาลนี้มีความสำคัญอย่างไร และมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่น่ารู้คำไหนบ้างที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลนี้ มาติดตามรับฟังกันค่ะ Groundhog Day หรือวัน Groundhog เป็นเทศกาลที่จัดขึ้นทุกวันที่ 2 กุมภาพันธ์ในสหรัฐและแคนาดา โดยมีต้นกำเนิดจากความเชื่อพื้นบ้านเกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศในฤดูหนาวโดยใช้สัตว์ชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่า Groundhog ซึ่งเป็นสัตว์ฟันแทะที่อยู่ในวงกระรอก มีขนหนานุ่มช่วยป้องกันความหนาวเย็นสีน้ำตาลหรือเทาปนดำ รูปร่างอ้วนป้อม หัวกลม หูเล็ก ตาโต ฟันหน้ายาวและแข็งแรง หางฟู ขาสั้น มีกรงเล็บยาวสำหรับขุดโพรง โดยรวมมีลักษณะคล้ายกระรอกดินตัวใหญ่ค่ะ Groundhog Day มีต้นกำเนิดจากประเพณีของชาวเยอรมันที่อพยพมาที่สหรัฐในศตวรรษที่ 18 พวกเขาใช้สัตว์โดยในยุโรปมักเป็นเม่นหรือแบดเจอร์เพื่อพยากรณ์การเปลี่ยนฤดู เมื่อชาวเยอรมันมาตั้งถิ่นฐานในรัฐเพนซิลเวเนีย พวกเขานำความเชื่อนี้ติดตัวมาด้วย และเปลี่ยนมาใช้ Groundhog ซึ่งเป็นสัตว์พื้นถิ่นของอเมริกาเหนือค่ะ ในการพยากรณ์นั้นหาก Groundhog เห็นเงาของตัวเองในวันที่อากาศแจ่มใส หมายความว่าฤดูหนาวจะยังคงอยู่อีก 6 สัปดาห์ หาก Groundhog ไม่เห็นเงาของตัวเองในวันที่มีเมฆครึ้ม หมายความว่าฤดูใบไม้ผลิจะมาถึงเร็ว งาน Groundhog Day ที่โด่งดังที่สุดจัดขึ้นที่เมืองพังสถานีในรัฐเพนซิลเวเนีย โดยมี Groundhog ชื่อดังที่ชื่อว่าพังสถานีฟิล เมืองอื่นๆในสหรัฐและแคนาดาก็มีการจัดงานเช่นกันนะคะ พร้อมกับการใช้ Groundhog ในท้องถิ่นค่ะ Groundhog Day กลายเป็นที่รู้จักทั่วโลกหลังจากภาพยนตร์ชื่อเดียวกันในปี 1993 ที่นำแสดงโดยบิล เมอร์เรย์ เรื่องราวเกี่ยวกับนักข่าวที่ติดอยู่ในห้วงเวลาที่ต้องใช้ชีวิตในวันเดียว คือวันที่ 2 กุมภาพันธ์ซ้ำๆทุกวัน เทศกาลนี้เป็นมากกว่าการพยากรณ์อากาศ เพราะยังเป็นโอกาสในการเฉลิมฉลองวัฒนธรรมท้องถิ่นอีกด้วยนะคะ มาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเทศกาล Groundhog Day กันค่ะ คำแรก Groundhog หมายถึงสัตว์ฟันแทะชนิดหนึ่งในตระกูลกระรอกดิน หรือ Woodchuck ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเทศกาล Groundhog Day คำว่า shadow หมายถึงเงา ซึ่งใช้ในการพยากรณ์อากาศว่า groundhog เห็นเงาของตัวเองหรือไม่ Hibernation หมายถึงการจำศีล โดย groundhogs เป็นสัตว์ที่จำศีลในฤดูหนาวค่ะ Forecast หมายถึงการพยากรณ์อากาศ โดยในเทศกาลนี้ หมายถึงการพยากรณ์อากาศตามพฤติกรรมของ groundhog Early spring หมายถึงฤดูใบไม้ผลิที่มาเร็ว ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่เป็นไปได้หาก groundhog ไม่เห็นเงาของตัวเองค่ะ Six more weeks of winter หมายถึงการที่ฤดูหนาวจะยังคงอยู่ต่อไปอีก 6 สัปดาห์ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่เป็นไปได้หาก groundhog เห็นเงาของตัวเองค่ะ Overcast หมายถึงท้องฟ้าครึ้มเมฆ ซึ่งเป็นสภาพอากาศที่อาจทำให้ groundhog ไม่เห็นเงานะคะ Tradition หมายถึงประเพณี โดย Groundhog Day เป็นส่วนหนึ่งของประเพณีในวัฒนธรรมอเมริกันค่ะ Weather lore หมายถึงตำนานหรือเรื่องเล่าพื้นบ้านเกี่ยวกับสภาพอากาศ Groundhog Day เป็นตัวอย่างของ Weather lore ค่ะ นอกจากนี้ยังมีคำศัพท์อื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกนะคะ เช่น celebration หรือการเฉลิมฉลอง predict หรือการทำนาย burrow หรือโพรงที่สัตว์ขุดเพื่ออยู่อาศัย folklore หรือนิทานพื้นบ้าน และ seasonal change หรือการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลค่ะ และนี่ก็เป็นคำศัพท์และเรื่องราวน่ารู้ ซึ่งอาจช่วยให้เข้าใจวัฒนธรรมและประเพณีของ Groundhog Day ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะคะ ติดตามเรียนรู้คำศัพท์หรือคำพูดต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันกันต่อในสัปดาห์หน้าค่ะ ช่วงต่อไปคุณนิติการกำลังวันมีสาระน่ารู้จากคำในข่าวมาเสนอค่ะ
คำว่า season เกี่ยวอะไรกับความเค็ม ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ วงการอเมริกันฟุตบอลมีข่าวใหญ่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อทอมเบรดี้ยอดควอเตอร์แบ็กชื่อดัง ประกาศหวนคืนสู่วงการคนชนคนอีกครั้ง หลัง retire ไปได้เดือนเศษนะคะ ซึ่งพาดหัวข่าวของ AP ระบุว่า Tom Brady is returning to Tampa to play 23rd season in NFL หมายความว่า ทอมเบรดี้หวนคืนแทมปาเพื่อเล่นในฤดูกาลที่ 23 ใน NFL ค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า season จากพาดหัวข่าวนี้นะคะทำหน้าที่เป็นคำนามค่ะ แปลว่าฤดูค่ะ ซึ่งในข่าวนี้จะแปลได้ว่าฤดูการแข่งขันนะคะ ทีนี้มาดูอีกตัวอย่างการใช้คำว่า season ที่แปลว่าฤดูกาลในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Lee has lived in New England where he enjoyed distinctive characters of every season. หมายความว่าลีอาศัยอยู่ในเขตนิวอิงแลนด์ที่เขาได้เพลิดเพลินกับทุกฤดูกาลอันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ มาต่อกันที่คำว่า seasonal คำนี้เป็นคำคุณศัพท์นะคะ แปลว่าที่เกี่ยวกับฤดูกาลหรือที่เปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลค่ะ ไปดูการใช้คำว่า seasonal ที่แปลว่าเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Demand for firewood is seasonal, but you can buy it much ahead of time before the prices go up in the winter. หมายความว่าความต้องการฟืนเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล แต่คุณสามารถซื้อหามันได้ก่อนราคาจะปรับสูงขึ้นช่วงฤดูหนาวค่ะ ส่วนคำว่า seasoned คำนี้เป็นคำคุณศัพท์นะคะ แต่มีความหมายหลากหลายค่ะ หนึ่งในนั้นแปลว่าที่มีประสบการณ์โชกโชน หรือที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่ะ ไปดูการใช้คำนี้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Oliver is a seasoned climber and now sets his eyes on Mount Everest. หมายความว่า โอลิเวอร์เป็นนักปีนเขาผู้มีประสบการณ์โชกโชน และตอนนี้เขาตั้งเป้าหมายจะพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วค่ะ นอกจากนี้ค่ะคำว่า season ยังทำหน้าที่เป็นคำกริยาได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นในกรณีเราทำอาหารนะคะคำว่า season โดยมากแล้วจะแปลว่าปรุงค่ะ ซึ่งครอบคลุมการใส่เกลือใส่พริกไทยหรือใส่เครื่องเทศต่างๆ ลงไปด้วยนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูการใช้คำว่า season ที่แปลว่าปรุงในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Chef George learned how to season steaks properly from his early days in the kitchen with his mother. หมายความว่าเชฟจอร์จเรียนรู้วิธีการปรุงสเต็กอย่างถูกวิธี ตั้งแต่เขาได้เข้าครัวทำอาหารกับแม่เมื่อตอนเด็กๆค่ะ ถ้าจะบอกว่าอาหารนี้เค็มได้ที่หรือเค็มกำลังดีนะคะ จะใช้คำว่า well seasoned ไปดูการใช้คำนี้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Honey, I don't think I need more salt. The fish is already well seasoned. หมายความว่าที่รัก ฉันว่าไม่ต้องใส่เกลือเพิ่มหรอก เนื้อปลาเค็มได้ที่แล้วล่ะ
Okay.
ส่วนคำว่า seasoning คำนี้ทำหน้าที่เป็นคำนามนะคะ แปลว่าเครื่องปรุงประเภทผงค่ะ อย่างเช่นเกลือพริกไทย เครื่องเทศหรือสมุนไพรป่นนะคะ ดังนั้นถ้านำคำว่า seasoning ไปใช้ในตัวอย่างเมื่อสักครู่ก็จะเปลี่ยนไปว่า Honey, I don't think I need more seasoning. The fish is already well seasoned. หมายความว่าที่รัก ฉันว่าไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเพิ่มหรอก เนื้อปลาเค็มได้ที่แล้วล่ะ มาปิดท้ายแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มด้วยคำคมส่งท้ายวันนี้จากแม่ชีเทเรซาซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า Love is a fruit in season at all times and within reach of every hand. หมายความว่าความรักคือผลไม้ตามฤดูกาลที่มีตลอดเวลา และอยู่ใกล้เพียงแค่เอื้อมมือของคนทุกคน เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ
ที่จบไปแล้วเป็นช่วงของคำในข่าวค่ะ และในช่วงนี้เราจะมาพูดถึงรัฐของสหรัฐต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาทำความรู้จักกับรัฐนอร์ทดาโกตาซึ่งใช้ตัวอักษรย่อว่า ND กันค่ะ รัฐนอร์ทดาโกตาตั้งอยู่ในภูมิภาคมิดเวสต์ของสหรัฐ โดยมีทิศเหนือติดกับประเทศแคนาดา ทิศใต้ติดกับรัฐเซาท์ดาโกตา ทิศตะวันออกติดกับรัฐมินเนโซตา โดยมีแม่น้ำเรดริเวอร์เป็นเส้นแบ่ง และทิศตะวันตกติดกับรัฐมอนแทนาค่ะ นอร์ทดาโกตาเป็นหนึ่งในรัฐที่มีลักษณะเป็นที่ราบสูงและที่ราบลุ่ม มีภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นทุ่งหญ้า และบางส่วนเป็นพื้นที่เขาหิน ตั้งอยู่ใจกลางของทวีปอเมริกาเหนือ และถือเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญระหว่างพื้นที่ฝั่งตะวันตกและตะวันออกของสหรัฐ มีเมืองหลวงคือเมืองบิสมาร์ก และเมืองที่ใหญ่ที่สุดคือเมืองฟาร์โกค่ะ นอร์ทดาโกตาเป็นรัฐที่มีประชากรน้อย แต่มีบทบาทสำคัญในด้านเกษตรกรรม พลังงานและทรัพยากรธรรมชาติ เป็นหนึ่งในผู้นำการผลิตน้ำมันในสหรัฐ โดยเฉพาะในแหล่งน้ำมันบัคเคนเชล ซึ่งเป็นแหล่งทรัพยากรขนาดใหญ่ และรัฐนี้ยังมีศักยภาพในด้านพลังงานหมุนเวียน โดยเฉพาะฟาร์มกังหันลมที่ผลิตพลังงานสะอาด นอกจากนี้ยังเป็นรัฐที่มีบทบาทสำคัญในการผลิตข้าวสาลี เมล็ดทานตะวัน ถั่วเหลือง และธัญพืชอื่น ๆ และเป็นรัฐที่ช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจด้านอาหารทั้งในระดับประเทศและระดับโลกค่ะ แม่น้ำมิสซูรีคือแม่น้ำที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของรัฐ มีบทบาทสำคัญในด้านการชลประทานและการคมนาคม นอร์ทดาโกตาเป็นรัฐที่มีอัตราการว่างงานต่ำ และเป็นหนึ่งในรัฐที่มีรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนสูง มีความสงบและความปลอดภัย เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยและการทำงานค่ะ แม้นอร์ทดาโกตาอาจดูเหมือนเป็นรัฐที่เงียบสงบและไม่ค่อยมีคนพูดถึง แต่ด้วยความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจ โดยเฉพาะด้านพลังงานและเกษตรกรรม ทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลายและมรดกทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่า รัฐนี้จึงมีบทบาทที่สำคัญทั้งในระดับประเทศและระดับโลกค่ะ รัฐนอร์ทดาโกตามีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลาย ตั้งแต่ธรรมชาติที่งดงามไปจนถึงมรดกทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ อย่างเช่น Theodore Roosevelt National Park อุทยานแห่งชาติที่ตั้งชื่อตามประธานาธิบดี Theodore Roosevelt ซึ่งมีภูมิประเทศแบบแบดแลนด์ มีความสวยงามและมีพื้นที่กว้างขวางเหมาะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้ง เช่นการเดินป่าขี่ม้าและการชมสัตว์ป่าค่ะ Fort Union Trading Post National Historic Site เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำมิสซูรี เป็นสถานที่ที่เคยเป็นศูนย์กลางการค้าขายระหว่างชนพื้นเมืองและชาวยุโรปในช่วงศตวรรษที่ 19 สามารถเข้าชมพิพิธภัณฑ์และเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์การค้า และความสัมพันธ์ระหว่างชนพื้นเมืองและผู้อพยพค่ะ International Peace Garden สวนสาธารณะที่ตั้งอยู่บนชายแดนระหว่างสหรัฐและแคนาดา สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสองประเทศค่ะ North Dakota Heritage Center and State Museum พิพิธภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ในเมืองบิสมาร์ก ซึ่งมีการจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของรัฐนอร์ทดาโกตา รวมถึงการแสดงเกี่ยวกับชนพื้นเมืองและการสำรวจของลูอิสแอนด์คลาร์กค่ะ Devil's Lake ทะเลสาบขนาดใหญ่ในพื้นที่ที่เหมาะสำหรับการตกปลา พายเรือและกิจกรรมทางน้ำ Enchanted Highway เส้นทางถนนที่มีการติดตั้งประติมากรรมโลหะขนาดใหญ่ ที่มีธีมเกี่ยวกับชีวิตชนบทและธรรมชาติ เช่น รูปปั้นนกอินทรี วัว และสัตว์ป่าต่างๆ ค่ะ Dakota Dinosaur Museum พิพิธภัณฑ์ที่มีการจัดแสดงฟอสซิลของไดโนเสาร์ที่ค้นพบในรัฐนอร์ทดาโกตา เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจในโลกยุคดึกดำบรรพ์และฟอสซิลค่ะ ฉายาของรัฐนอร์ทดาโกตาคือ The Peace Garden State รัฐแห่งสวนสันติภาพ เป็นฉายาที่มาจาก International Peace Garden ซึ่งเป็นสวนที่ตั้งอยู่บริเวณชายแดนระหว่างรัฐนอร์ทดาโกตาและประเทศแคนาดา สวนแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อสื่อถึงความสัมพันธ์ที่สงบสุขระหว่างสหรัฐและแคนาดา เป็นสถานที่สำคัญและเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพที่ยั่งยืนค่ะ รัฐนอร์ทดาโกตาใช้สโลแกนด้านการท่องเที่ยวว่า Be Legendary ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการนำเสนอประสบการณ์ที่น่าจดจำและเอกลักษณ์ของรัฐ ในปี 2023 รัฐได้เปิดตัวแคมเปญการท่องเที่ยวใหม่ที่ชื่อ Hello เพื่อเพิ่มการรับรู้และดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสกับความงดงาม และกิจกรรมต่างๆในรัฐนอร์ทดาโกตาค่ะ สโลแกนและแคมเปญเหล่านี้มุ่งเน้นการเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาสำรวจ และสัมผัสประสบการณ์ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติที่งดงาม วัฒนธรรมที่เข้มแข็ง และประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจของรัฐนอร์ทดาโกตาค่ะ คำขวัญหรือ motto ของรัฐนอร์ทดาโกตาคือ Liberty and Union now and forever one and inseparable หมายถึงเสรีภาพและสหภาพ บัดนี้และตลอดไป เป็นอันหนึ่งอันเดียวและไม่อาจแยกจากกัน คำขวัญนนี้สะท้อนถึงความสำคัญของการรักษาความสามัคคีในประเทศ คำขวัญนนี้สะท้อนถึงความสำคัญของการรักษาความสามัคคีในประเทศ และการยึดมั่นในหลักการแห่งเสรีภาพ ได้รับแรงบันดาลใจจากคำพูดของแดเนียล เว็บสเตอร์ นักการเมืองและนักพูดผู้โด่งดังในประวัติศาสตร์สหรัฐ ซึ่งแสดงถึงค่านิยมพื้นฐานของรัฐที่ให้ความสำคัญกับความรักชาติ และการรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวของสหรัฐค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับรัฐนอร์ทดาโกตานะคะ ติดตามเรียนรู้รัฐต่อไปสัปดาห์หน้าค่ะ ในช่วงต่อไปเราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษในช่วง Everyday Grammar กันนะคะ สำหรับช่วง Everyday Grammar ในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการพูดถึงแนวดนตรีที่ชอบต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันค่ะ
Hi, John. I think we should talk a little more about music.
Hi, Faith. That's a great idea. We should talk about how we describe the effects of music.
จากบทสนทนาเฟธพูดกับจอห์นว่า วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องดนตรีกันอีกสักหน่อย ซึ่งจอห์นก็ตอบไปว่า งั้นเรามาดูวิธีการพูดถึงเรื่องผลกระทบของดนตรีกันดีกว่า ทบทวนความจำกันก่อนนะคะ รูปประโยคที่เรามักใช้ในการพูดเกี่ยวกับดนตรีคือ ประธานตามด้วยกริยาเชื่อม ตามด้วยคำคุณศัพท์ หรือส่วนเติมเต็มของประธาน
When we describe the effects that music has on us, adjectives play a special part.
ในการบรรยายถึงผลกระทบของดนตรีที่มีต่อตัวเรา คำคุณศัพท์จะมีบทบาทพิเศษนะคะ เราสามารถใช้คำคุณศัพท์เช่น relaxing หรือการผ่อนคลาย calming หรือความสงบ exciting หรือตื่นเต้น moving ซาบซึ้ง หรือ touching ความซาบซึ้งใจ ตัวอย่างเช่น
This music is relaxing.
เสียงดนตรีนี้ช่วยผ่อนคลาย หรือ
This song is very touching.
เพลงนี้เป็นเพลงที่ซึ้งใจมาก บางครั้งผู้ใช้ภาษาอังกฤษจะใช้วลีพิเศษแทนคำคุณศัพท์ วลีเหล่านี้จะเป็นชื่อหรือเป็นคำที่อธิบายบางอย่างเกี่ยวกับประธาน ยกตัวอย่างเช่น
The violin sounds out of tune.
ไวโอลินนี้เสียงเพี้ยนๆนะ หรือ
The singer is out of his mind.
นักร้องคนนี้ต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ
The phrase out of tune means not having the correct pitch or intonation. The phrase out of his mind means that the singer has lost control of his mind or went insane.
คำว่า out of tune หมายถึงเสียงที่ไม่ตรงคีย์หรือผิดทำนอง และ out of his mind หมายถึงเสียสติหรือบ้าคลั่งค่ะ ที่จบไปแล้วเป็นช่วง Everyday Grammar ค่ะ ช่วงนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ หรือวลีหรือสำนวน ที่ผู้ใช้ภาษาอังกฤษควรเรียนรู้เพิ่มเพื่อการใช้ในชีวิตประจำวัน ใน English in a Minute ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้คำพูดที่ว่า mixed feelings มนุษย์เรามีความรู้สึกและอารมณ์ที่ซับซ้อนมากมาย แต่คำว่า mixed feelings หมายถึงอะไร ลองมาฟังตัวอย่างบทสนทนากันค่ะ
So, Anna, do you like the location of the new office building?
แดนถามแอนนาว่า แอนนา เธอชอบทำเลของที่ทำงานใหม่หรือเปล่า
I have mixed feelings. It's closer to my home, but there are no sticker stores nearby. What am I supposed to do on my lunch break?
แอนนาตอบว่า ฉันรู้สึกผสมปนเปกันไปหมด มันอยู่ใกล้บ้านก็จริง แต่ไม่มีร้านขายสติกเกอร์ที่อยู่ใกล้ๆเลย แล้วตอนพักกลางวันฉันจะทำอะไรดีล่ะ
I'm sure you'll figure out something.
เดี๋ยวเธอก็หาทางออกได้เองนั่นแหละ
If you have mixed feelings, you have conflicting emotions about something or someone.
หากคุณมีความรู้สึกที่ผสมปนเป หรือ mixed feelings หมายถึงการที่คุณมีอารมณ์ที่ขัดแย้งกันเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างหรือบางคน
You might feel excited but also scared, or happy but also sad. Lots of things in life can cause mixed feelings.
คุณอาจรู้สึกตื่นเต้นแต่ก็หวาดกลัว หรือรู้สึกดีใจแต่ก็เศร้า หรือการที่มีทั้งความรู้สึกที่ดีและไม่ดีในเวลาเดียวกัน หลายๆ สิ่งในชีวิตของคนเราสามารถทำให้เกิดความรู้สึกปะปนได้ค่ะ ที่จบไปคือช่วง English in a Minute
Welcome to English at the Movies, where we teach you American English heard at the movies. Our phrase today is, I don't trust him an inch.
และช่วงสุดท้ายนี้ เราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันของคนอเมริกันจากภาพยนตร์ ในช่วง English at the Movie ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้คำพูดที่ว่า I don't trust him an inch จากภาพยนตร์เรื่อง Ford vs Ferrari ค่ะ
In this movie, Ford versus Ferrari. This movie is about the Ford Motor Company trying to beat Ferrari's winning race car.
ภาพยนตร์เรื่อง Ford vs Ferrari เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งรถในช่วงปีคริสต์ศักราช 1960 ที่บริษัท Ford พยายามที่จะเอาชนะ Ferrari ในการแข่งขัน Le Mans 24 Hours ซึ่งเป็นการแข่งขันรถยนต์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก ภาพยนตร์เน้นไปที่การทำงานร่วมกันของคาโรล เชลบี้ นักแข่งรถและนักออกแบบรถยนต์ และเคน ไมลส์ นักแข่งรถที่มีทักษะสูง เพื่อสร้างรถแข่งที่สามารถเอาชนะเฟอร์รารี่ ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าของความสำเร็จในสนามนี้ค่ะ มาฟังคำว่า I don't trust him an inch จากภาพยนตร์เรื่องนี้กันค่ะ
What's it take?
Well, it takes something money can't buy.
Money can buy speed.
What isn't about speed? You need a pure racer behind the wheel of your car. That's Ken Miles.
I don't trust him an inch.
We heard he's difficult.
No, Ken's a puppy dog.
I don't trust him an inch means I don't think I can depend on him. An inch is a very small measure. In this movie, Ford means he has about zero trust in Ken to drive his race car.
คำว่า I don't trust him an inch แปลว่า ฉันไม่ไว้ใจเขาเลยแม้แต่นิดเดียว หรือฉันไม่คิดว่าจะพึ่งพาเขาได้เลย 1 นิ้วเป็นหน่วยวัดที่เล็กมาก ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ฟอร์ดหมายถึงว่าเขาไม่ไว้ใจเคนเลยแม้แต่น้อยในการขับรถแข่งของเขา ในบริบทนี้ an inch ถูกใช้เพื่อเน้นความหมายว่า ความไว้วางใจที่ฟอร์ดมีต่อเคนนั้นแทบจะเป็นศูนย์เลยทีเดียวค่ะ
And that's English at the Movies.
สัปดาห์หน้าเราจะมีคำศัพท์จากภาพยนตร์เรื่องไหน มาติดตามกันในตอนต่อไปนะคะหมดเวลาสำหรับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ VOA ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันในวันนี้แล้วค่ะ ดิฉันธัญพรสุนทรวงศ์ผู้ดำเนินรายการ ท่านผู้ฟังสามารถกลับมาฟังรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ของเราที่ www.voathai.com แล้วคลิกไปที่เรียนภาษาอังกฤษกับ VOA Thai สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก VOA ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ voathai.com รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลก ผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทย และสุดสัปดาห์กับ VOA ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเราติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐ การเมืองอเมริกัน พร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ VOA ยังมีบทสัมภาษณ์และคอนเทนต์แบบ Exclusive จากบุคคลที่น่าสนใจหลากหลายวงการ และยังมีเรื่องราวของคนไทยในประเทศสหรัฐอีกด้วย ขอบคุณนะครับที่ให้ VOA Thai เป็นส่วนหนึ่งในการติดตามข่าวสารสาระและเกร็ดความรู้ของคุณ จากรายการต่างๆที่เรามุ่งมั่นนำเสนอ เพื่อความเที่ยงตรง ทันเหตุการณ์ และมีประโยชน์ในทุกๆวัน